สาเหตุท่านอ่องเลือกเรียนแพทย์ที่แท้มีที่มาที่ไปสุดซาบซึ้ง เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมผู้ใช้ TikTok ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอท่านอ้นและท่านอ่อง พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเดินทางกลับไทยในรอบ 27 ปี ได้เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน โรงพยาบาลศิริราชเตรียมส่งเสริมการศึกษาและแลกเปลี่ยนความรู้ทางการแพทย์กับอาจารย์ผู้บริหารโรงพยาบาลศิริราช ทั้งนี้สำหรับท่านอ่องเป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจบการศึกษาด้านจิตวิทยาการแพทย์จากมหาวิทยาลัยไมอามี่ ปัจจุบันเป็นนายแพทย์และผู้ก่อตั้งพร้อมกับทำการให้ความรู้เรื่องการแพทย์กับบุคคลทั่วไปด้วย